ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
อืมอืมว่า ได้ยินไหม
ได้ยินครับชัดเจนครับพี่
เออ
ครับ
เป็นไง
ผมจะโทรมาถามพี่เซียนนะครับว่า
มา
ก็ตอนนี้ผมกลับมาอยู่ที่เมืองไทยแล้วครับก็ กักตัวก็น่าจะจบกักตัวน่าจะประมาณวันที่1 ตุลาครับ น่าจะกักตัวครบ14 วัน
อืม
แล้วก็หลังจากนี้หลังจากกักตัว14วันเนี่ย เรื่องการทำงาน เรื่องการใช้ชีวิต กับดัชมิลเนี่ย ผมจะไปในทิศทางไหนเนื่องจากมีข่าวลือ ข่าวลือก็ได้ยินมาจากหลายๆคนนะครับว่า
อืม
ผมจะต้องไปอยู่ MT ซึ่งข่าวลือพวกเนี้ย
อืม
ผมก็มองว่าเป็นข่าวลือแต่ก็ อยากจะได้ยินจากพี่เซียนมากกว่าก็เลยโทรมาถามพี่เซียนว่าจริงไหมแล้วผมจะต้องทำยังไงต่อ
ถามว่าจริงไหมคือ พี่ว่ามัน ตอบไปเลยว่าจริงดีกว่า
โอเคโอเคครับชัดเจนนะครับพี่ผมทีนี้
<laughs> อืม คือ เออคือ เอาจริงๆเนี่ย แทบทั้งหมดของเราเลยนะคือนายให้ไปอยู่
โอ้
MT เกือบทั้งหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็ เจ้าเอ็มกลับมาก็คงได้ไปอยู่ MT กับปลัดแหละ
ครับ
อืม คือมันเป็น คือมันมาตั้งแต่ ดิสนีย์มาตั้งแต่จริงๆจะมี
อ่าอ่า
<laughs> อาจจะมีปอมด้วยตอนแรกแต่ว่าด้วยความที่มันหมดแล้วอะไรเงี้ย
โอ้ ครับ
อืม ก็ ยกเว้นนบเพราะนบเคยอยู่ MT มาก่อน
ครับ
อันนี้ก็ นายใหญ่สั่งเลยแหละพูดง่ายๆ
ครับ
อืม
โอเค
ทีนี้เขาก็มาดูปลัดว่าทำอะไรมามั่งพี่ก็บอกว่า2 ปีหลังเขาทำ Big Blue แล้วเขาทำ Direct Sale แล้ว
ครับ ครับ
ก็บอกโอเคงั้นก็ลงตัว MT ส่วนเจ้า M เนี่ยพี่ก็ยังไม่ได้บอกเขาหรอกเดี๋ยวให้มาถึงก่อน
อ่า โอเค
เพราะบอกตรงโน้นเดี๋ยวก็หนึ่งฟุ้งซ่านแล้วเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่ฮะ
คุณป๊อปเองก็ เรียกว่าอะไรอ่ะแกก็ชอบ แกก็ มี character ส่วนตัวสูงอ่ะเออ
ครับ ก็เอ่อ
อะไร
ทีนี้ตัว ในถ้าพูดในส่วนเฉพาะในส่วนของผมนะครับพี่เซียน
อืม
ถ้าผมจะไป UMT เนี่ย ผมจะต้องทำงานอะไร ร่วมงานกับใคร ลักษณะงานแบบไหนเนี่ยผมจะต้องติดตามกับ HR หรือ ติดตามคุยกับใครครับพี่เรื่องนี้
เดี๋ยวแบบ อย่าเพิ่งไปคุยกับเอ็มหรือคุยกับคนอื่นเนาะ
อ่าอ่าฮะ
ก็เดี๋ยวปลัดคุยกับคุณแป๋วอะนะ คุณแป๋วพนรัตน์อะรู้จักมั้ง
มี
หรือ
คุณซอยอะครับที่เป็น HR เขา
อ่า
เขาไลน์มาถามผมว่าเดินทางกลับไทยหรือยัง
เออ
ผมก็แจ้งว่าผมกลับไทยมาแล้วตอนนี้กำลังกักตัวอยู่14วันแล้วเขาก็เปยเปยมาว่า หลังจากพี่เซียนคุยแล้ว ทางซอยจะอัปเดต จะอัปเดตให้ว่ารักษาจะอัปเดตให้ว่าสวัสดิการเป็นอย่างไร อันเนี้ยครับที่ผมมีข้อมูลแต่ว่าในส่วนของพี่แป๋วเหรอครับ
อืม ก็เขาเป็น BP Partner ของ
อันเนี้ยผม
MT ไง
อ๋อ
เออแต่พี่ไม่แน่ใจว่ามันมี จะเปลี่ยน แพ็กเกจอะไรหรือเปล่านะเพราะว่า เออไม่น่าจะ คือเดิมทีอ่ะมันมี น้องคนหนึ่งอ่ะที่ชื่อรุ่งอ่ะรู้จักว่าผู้ชายผอมๆอ่ะ
ไม่รู้จักเลยครับพี่เอาตรง
เขาวิ่ง เออเหรอเขาวิ่ง MT แล้วก็ดูแลในต่าง up country อะไรเงี้ย
ๆอ๋ออืม
ซึ่ง มันก็จะมี account ที่เป็น account กึ่งกึ่ง wholesale แต่เป็น ไม่ใช่ wholesale คือ MT ที่ดูดีหน่อยอะในต่างจังหวัดแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับส่วนกลางนะ
อ๋อแต่ทำงานอยู่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดอะไรพวกนี้พี่ผมก็เดี๋ยวผมอัปเดตกับคุณแป๋วหรือว่าทางคุณซอยใช่ไหมครับ
พี่ว่าจริงๆอ่ะเขาแนะนำให้คุยกับพี่น้อยนะอันเนี้ย
พี่น้อยเหรอ
report ตรงกับพี่น้อยสุรชัยอ่ะ
อ๋อ
อืม คือต้องบอกว่าตอนเนี้ยอันนี้เป็นแบบนี้ไปก่อนเนาะแต่ระยะยาวเนี่ย คือนายเขาแบ่งรับแบ่งสู้เขาบอก ไปอยู่ตรงเนี้ยอย่างน้อยปีนึง
อืม
แล้วเขาพูดอย่างเงี้ยแบบเดียวกันทุกคนกับดิสนีย์กับ จริงๆก่อนหน้านี้จะมีเจ้าปิ๊กเนาะปิ๊กก็ย้ายไปอย่างเงี้ย
ปิก marketing พม่าใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
โอเคอ่าอ่า
เออแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็นิวก็จะว่าย้ายไปอยู่ MT เหมือนกันเขาบอกว่าอย่างน้อย1
อ๋อ
ปีอ่ะเออ
อ๋อ
ไปอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วก็ จะกลับเรื่องอินเตอร์หรือไม่เดี๋ยวว่ากันอีกทีเพราะว่าสถานการณ์มันก็เราพร้อมไหมเราพร้อมจะ บุกอินเตอร์กันรีหรือเปล่าอีกหรือเปล่า
อ่าอ่า
อะไรประมาณนี้
ก็จิ
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปอยู่กับเขาปีหนึ่ง
ก็
แล้วก็ต้องช่วยพี่สัก3 เดือนอะอย่างน้อยอะ ช่วยปอมอะเออ
อ่า ในส่วนของเวียดนาม ผมกลับมาเมืองไทยแล้วเนี่ย
ใช่
งานของเวียดนามที่ผมรับผิดชอบอยู่ก็คือในส่วนของฮานอยกับดานังเนี่ย ผมยินดีที่จะช่วย นะครับไม่มีปัญหาเลยจะ
อือฮึ
3 เดือนหรือจะ4 เดือนก็ไม่มีปัญหาเพราะว่างานก็ ถ้าเป็นงาน basic วางไว้พอสมควรแล้วทั้งทีมงานที่มีอยู่และทีม head ไม่ว่าจะเป็นทาง supervisor หรือทางที่เป็น local manager คือทางพี่วิง ผมก็วาง
อืม
set basic กันไว้พอสมควรแล้วในส่วนของ Advanced ก็มีหลายคนที่จะพอพัฒนาไปได้อะครับก็เซตกันไว้ส่วนหนึ่งแล้ว แต่แล้ว
อืม
ตัวคำถามที่ผมอยากจะถามพี่เซียนนะเมื่อกี้พี่เซียนก็คงก็ให้คำตอบไปแล้วว่า ถ้าผมมาอยู่ใน MT เนี่ยผมยังมีโอกาสที่จะกลับไปในอินเตอร์อีกได้ไหมเอาพี่เซียนก็เปรยๆมาแล้วว่าก็ ลองดูสัก1 ปีก่อนโอเคผมก็ไม่มีปัญหาครับอย่างน้อย ก็มีไทม์ไลน์ ให้สักนิดหนึ่งแต่ผมเข้าใจว่าไม่ใช่ confirm แต่ก็โอเคครับพี่
อืม
โอเค
ถูกต้อง ทีนี้หลังจากกักตัวเสร็จก็เดี๋ยวเนื้องานคุยกับพี่น้อยหรือจริงๆคุยได้เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวพี่ลองถามแกดูก็ได้นะพี่สุรชัย
โอเค โอเค
เดี๋ยวพี่ส่งไม้ต่อให้
โอเค
อะไรอีกว่า ส่วนแพ็กเกจอะไรนี้พี่ไม่แน่ใจนะอาจจะต้องคุยกับคุณซอยมั้งว่ายังไงแต่น่าจะมี
โอเค โอเคโอเค
incentive มีอะไรอยู่แหละก็มันน่าจะเท่าๆกันอะไรเงี้ย
โอเค
เออเขาเคยถามพี่ว่าเออ เอ็มอ่ะเป็นยังไงแล้วก็ปลักเป็นยังไงพี่ก็บอกเขาบอกว่า
ครับ ครับ
เออดูเหมือนปลักเขา <laughs> จะ ชอบท่องเที่ยวมากกว่าชอบเดินทางมากกว่านะ ชอบหาความแปลกใหม่มากกว่าอะไรเงี้ย พี่น้อยก็บอกว่าเออเขาก็ขาดคนในต่างจังหวัด
อืม
อ่าซึ่งเป็นเอ็ม เป็นรูปแบบ คล้ายๆ TT แล้วก็อัปเกรดตัวเองมาเป็น MT ในต่างจังหวัดอ่ะ
อืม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 
อืม
KT นี่ก็คือ Key Account ใช่ไหมครับพี่เซียน
ใช่ใช่
อ๋อโอเค ก็ ถือว่าเป็นแต่
ซึ่ง
ทีเนี้ยผมเองเนี่ยอยู่ในเริ่มต้นจาก Direct Sale แล้วก็ขยับขึ้นมา ในฝั่งของ Inter ครับแต่ในส่วนของฟังก์ชันของ
อืม
MT Key Account หรือ การทำงานในฝั่ง MT ผมเนี่ย ก็ถือว่ายังอยู่ใน skill ที่เป็น basic เลยผม ถ้าผมมีโอกาสที่ได้เรียนเพิ่มเติมหรือมีคำถามเกี่ยวกับเรื่อง MT เนี่ยผมอาจจะต้องบางทีอาจจะต้องหาโค้ชนิดนึงไม่ว่าจะเป็นพี่เซียนหรืออาจจะเป็นปอมหรืออาจจะเป็นพี่พงษ์หรือประมาณนี้ครับก็คงยังต้องคุยกันอยู่นะครับพี่ <laughs> ถ้ามีคำถาม
จริงๆ จริงๆอะนะพี่ว่าพวกเราอะช่วยให้ได้ guideline เฉพาะกว้างๆนะแต่ว่า พี่ว่าสักพักหนึ่งอะเวลาเราวิ่ง วิ่งต่างจังหวัดสมมติว่าระหว่างทริปแล้วก็พอปิดทริปกันกลับบ้านอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ระหว่างทริปอ่ะ พี่ว่าปรัดอาจจะเจอกับนบเยอะ
อืม
ซึ่งนบนี่ โอ้โห พี่ก็ตอนแรกอะ มองเขา เรียกว่า ดีนะแต่ว่าพอเจอวิธีการทำงานลึก
ครับ
คุยลึกลงไปนี่โอ้แม่งต้องบอกว่าจากดีนี่เป็นดีมากอะ
อืม
เรียกว่าเก่งเก่งจริงอะ
อืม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 
มองขาดเออต้องยอมเลยฮะเก่งจริง
อืม
ทีนี้ นบเขาก็ไปอยู่กับเฮียกิจอะนะอยู่ทีทีแต่ว่าพี่ว่าเวลาอยู่เจอกันในสนามหรืออะไรเนี่ย
อ่าอ่า อ่า โอเค
ควรเรียนรู้จากเขาเลยอะ
โอเค
นัดกินข้าวกันสักสมมติว่าไปเจอกัน จังหวัดไหนบังเอิญเนี่ยทริปมัน เป๊ะเจอกันพอดีเนี่ยโอ้โห
ครับ โอเค
เรียก <laughs> นั่งคุยกันเลยอ่ะ
โอเค
อืม
ก็
ก็
จริงๆแล้วก็ประมาณนี้แหละครับพี่เสีย
ปีเตอร์ก็ไปอยู่กับเฮียเบิร์ดดำเนาะรู้เนาะ
พี่ อันนี้ทราบแล้วครับพี่เตอร์คุยกันว่าแกเพิ่งจะเดินทางไปถึงโคราชเมื่อวาน <laughs> ก็เริ่มงานแล้วของพี่เตอร์
เออก็ เอาจริงๆพี่ไม่แน่ใจว่า ในระยะสั้นเนี่ย <laughs> เฮียเบิร์ดดำแกจะ ได้รับการต่อสัญญาหรือเปล่าดีไม่ดีปีเตอร์อาจจะได้โอกาสที่ดีก็ได้นะ อืม
ก็
แต่ว่าในนั้นแก๊งเยอะไปหน่อยวะ ในเดียวแก๊งเยอะไป
แก๊งเยอะไม่ว่าแก๊งเก่าเลย
อืม
ก็ อย่างนั้นครับผมว่าก็ รอเป็นไทม์ไลน์ไปแล้วกันครับแต่พี่เตอร์ก็เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งที่น่ารักนะครับแกก็
อืม
ก่อนที่จะได้ข่าวมีข่าวเรื่อง MT อะครับแกก็
อืม
พูดกับผมเปรยๆว่า เดี๋ยวมึงจะต้องมาอยู่กับกูนะ <laughs> เดี๋ยวมึงมาช่วยกู Direct Sale เออ เดี๋ยวมึงมาช่วยกู
<laughs>
Direct Sale ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าผมก็ยินดีผมก็ยินดีแต่สุดท้ายแล้วเหมือนประมาณว่า ไม่ได้แกก็ไม่ได้เฟลอะไรฮะแกก็ทำงานของแกต่อไปผมก็ได้ยินแต่ข่าวลือฮะก็ ผมก็ จนกว่าผมจะได้ยินจากพี่เสียนะครับผมก็จะได้ปลดล็อกแล้วผมก็จะได้เดินหน้าต่อเพราะว่า อย่างวันเนี้ยที่ผมคุยหลังจากคุยกับพี่เสียเนี่ยชัดเจนปุ๊บผมก็จะได้ วางแผนต่อว่าหลังจากนี้ผมจะต้อง up skill ของผมเองในส่วนไหน แล้วก็ผมต้องทำงานกับใคร อย่างไร
อืม
เพราะผมมีความรู้สึกว่า หลังจากผมกักตัวเสร็จเนี่ยก็ไม่น่าจะช้าที่จะต้องเริ่มงานเลย ครับ
ใช่ก็ พี่ว่าจริงๆเป็นโอกาสที่ดีในการ upskill ตัวเองหลายๆด้านเนาะอืม
ครับ ผมมองว่า
ทีนี้
ผมถือว่าผมเป็นคนที่มีโอกาสดีมากนะครับพี่เซียน ไม่ว่าจะในฟังก์ชันของบิ๊กบูในฟังก์ชันของทีมอินเตอร์แล้วก็ในฟังก์ชันของ MT ซึ่งผมมีความรู้สึกว่ามัน mass ในตลาดนะครับแต่ถ้าพูดถึงว่าเอา direct sale ที่อยู่ณปัจจุบัน skill เดิมไปขายงานเนี่ยมันถามว่ามันมีดีไหมมันก็มีดีแต่ผมมองว่ามันแคบไปนิดนึงแต่ ตัวฟังก์ชันที่ได้รับมานะนับจนถึงณปัจจุบันเนี่ยผมมองว่า ขายได้ขายได้ยังพอขายได้อยู่
อืมได้เยอะ
ครับ
<laughs> ได้หลายได้หลายส่วนเลย
<laughs> ครับ ก็โอเคครับพี่เซียนครับประมาณนี้ครับพี่
อืม
ชัดเจนครับ
โอเค
โอเคก็
ได้เดี๋ยวพี่เช็คกับพี่น้อย
ครับขอบคุณมากเลยครับพี่เซียน
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ